สวัสดีค่ะ เรามาดูโจทย์อสมการนะคะ วันนี้จะมีสองข้อนะคะ ภูผามีเหรียญบาทและเหรียญห้าบาทอยู่ในกระปุกออมสินจำนวนหนึ่ง เมื่อเหรียญเต็มกระปุกเขาเทออกมานับ พบว่ามีเหรียญบาทมากกว่าเหรียญห้าบาทอยู่สิบสองเหรียญ และนับจำนวนเงินทั้งหมดได้ไม่น้อยกว่าสามร้อยบาท จงหาว่ามีเหรียญห้าบาทอยู่กี่เหรียญ เขาถามหาเหรียญห้าบาทว่ามีอยู่อย่างน้อยกี่เหรียญ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกำหนดตัวแปรให้ x แทน จำนวน เหรียญ เหรียญห้าบาทใช่ไหมคะ x แทนจำนวนเหรียญห้าบาท อ่ะ ทีนี้ ทีนี้มันมีเหรียญอยู่สองชนิด ก็คือมีเหรียญห้าบาทกับเหรียญบาท ถูกไหมคะ ทีนี้มันมีอยู่ประโยคนึงบอกว่ามีเหรียญบาทมากกว่าเหรียญห้าบาทอยู่สิบสองเหรียญ หมายความว่าถ้าเหรียญห้าบาทมี x เหรียญบาทก็ต้องมีมากกว่า x ก็คือเอาสิบสองมาบวกเพิ่ม จะกลายเป็นว่า x บวกสิบสองแทน จำนวนเหรียญบาทค่ะ อ่า เหรียญบาทนะคะ เหรียญบาทก็คือเหรียญหนึ่งบาทนั่นแหละ ทีนี้เมื่อเราได้จำนวนเหรียญห้าบาทกับเหรียญบาทแล้วนะคะ เราก็จะมาดูประโยคต่อไปเพื่อที่เราจะเขียนอสมการ เขาบอกว่านับจำนวนเงินทั้งหมดได้ไม่น้อยกว่าสามร้อยบาท คำว่าไม่น้อยกว่าตรงเนี้ยมันก็คือเครื่องหมายอะไรคะ มากกว่าหรือเท่ากับถูกไหม เพราะมันไม่น้อยกว่ามันก็ต้องมากกว่าเนาะ อ่ะ นับจำนวนเงินทั้งหมดก็แสดงว่าเอาเงินมารวมกันก็จะได้ว่า x บวกกับ x แล้วก็บวกสิบสอง ถูกไหม แต่ทีเนี้ยเราไม่ใช่เอาจำนวนเหรียญ เพราะเขาพูดถึงค่าของเงิน เพราะฉะนั้นเราต้องเอาค่าของเงิน คำว่าค่าของเงินของเราตรงเนี้ยมีเหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาทอยู่ x เหรียญก็จะกลายเป็นเงิน ห้าเอ็กซ์ บาท ถูกไหมคะ คิดเป็นเงิน ห้าเอ็กซ์ บาท ทีนี้มีเหรียญบาทอยู่ x บวกสิบสอง เหรียญ ก็จะเอาหนึ่งมาคูณกับ x บวกสิบสอง ซึ่งมันก็คือได้ x บวกสิบสอง บาทเหมือนเดิม เพราะหนึ่ง เพราะมีค่าหนึ่งบาทเอาไปคูณอะไรก็มีค่าเท่าเดิมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ของเราต้องเอาห้ามาคูณด้วยค่ะ แต่ตรงนี้หนึ่งบาทนั้นคูณออกมาแล้วเป็น x บวกสิบสอง เราก็ใส่ x บวกสิบสอง เหมือนเดิมนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับสามร้อยบาท ได้อสมการออกมาแล้วเราก็แก้ง่ายๆเลย ห้าเอ็กซ์ บวก หนึ่งเอ็กซ์ เป็น หกเอ็กซ์ สามร้อยหารสิบสอง ถูกไหมคะ สามร้อยหารสิบสอง โอ้ ขอโทษที ไม่ใช่หารสิ บวกอยู่ต้องเอามาทำไมคะ เอามาลบ คุณครูก็เป็นบ้านะคะลูก ลบสิบสอง นะคะ ได้เป็น หกเอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด x เดียวก็มีค่ามากกว่าเท่ากับ สองร้อยหกสิบแปด สองร้อยแปดสิบแปด หารหก นะคะ ตัดกันชุบๆ แม่หกค่ะ ท่องแม่หกไป หกหนึ่งเป็นหก หกสี่ ยี่สิบสี่ หกแปด สี่สิบแปด ได้ออกมาแล้วค่ะ คำตอบคือ x เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบแปด เหรียญ ถ้าเขียนคำตอบเป็นเส้นจำนวนเราจะชัดเจนนะคะ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า แล้วก็ตรงนี้เป็น สี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ คำตอบคือเริ่มตั้งแต่ สี่สิบแปด เป็นต้นไป ทีนี้เขาถามว่าอย่างน้อยที่สุดกี่เหรียญ อย่างน้อยที่สุดที่เราจะตอบก็คือเท่าไหร่คะ สี่สิบแปด เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นภูผามีเงินเหรียญบาท เหรียญบาทอย่างน้อย อย่างน้อยที่สุด กี่เหรียญคะ สี่สิบแปด เหรียญค่ะ ตอบได้แล้วนะคะ สี่สิบแปด เหรียญ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สอง ม่านไหมซื้อแอปเปิลมา ซื้อแอปเปิลมา รามาหนึ่งร้อยผล ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเขาขายแอปเปิลไปผลละ สิบสอง บาท จงหาจำนวนแอปเปิลที่น้อยที่สุด ที่เขาต้องการขายไปเพื่อให้ได้กำไรอย่างน้อย สอง บาท ก่อนที่เราจะไปกำหนดตัวแปรนะคะ นักเรียนต้อง อ่า ลองคิดก่อนว่าคำว่าให้ได้กำไรอย่างน้อย สอง บาท คำว่ากำไรหมายความว่ามันเพิ่มขึ้นมาจากทุน ถูกไหมคะ ทุนคือเท่าไหร่คะ ทุนคือ สี่ร้อยแปดสิบ ถูกไหม ทุนคือ สี่ร้อยแปดสิบ อ่า ทีนี้อยากได้กำไร สองร้อย บาท ก็แสดงว่า กำไร สองร้อย จากทุน สี่ร้อยแปดสิบ ถูกไหมคะ กำไรอย่างน้อย สองร้อย จากทุน สี่ร้อยแปดสิบ แสดงว่า แสดงว่าเขาต้องขายให้ได้เงิน ให้ได้เงินเท่าไหร่คะ ก็เอา สี่ร้อยแปดสิบ บวก สองร้อย ถูกไหม ทุนบวกกำไรที่ต้องการ ก็เป็นราคาขายคือต้องขายให้ได้เงิน หกร้อยแปดสิบ บาท อันนี้คือโจทย์ คือข้อกำหนดว่าม่านไหมเนี่ยต้องขายให้ได้เงิน หกร้อยแปดสิบ บาท แล้ว หกร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยต้องขายแอปเปิลกี่ผลเนี่ย เขาถามว่าต้องขายอย่างน้อยที่สุดกี่ผล อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหาคือจำนวนแอปเปิลอย่างน้อยที่สุดที่ม่านไหมต้องขายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะกำหนดให้ ให้ม่านไหม ขายแอปเปิลอย่างน้อยกี่ผลคะ อย่างน้อยที่ต้องขายได้คือ x ผลค่ะ อย่างน้อย x ผลนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อเราได้ x แล้ว แล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องขายให้ได้เท่านี้นะคะ เราก็มาเขียนเป็นอสมการ แอปเปิล x ผลขายผลละ สิบสอง บาท เป็นเงิน สิบสอง x บาทนะคะ เงิน สิบสอง x บาทนั้น มันทำไมคะ เขาบอกว่าต้องให้ได้กำไรอย่างน้อย อย่างน้อย สองร้อย ก็คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับ อ่า หกร้อยแปดสิบ นะคะ เราก็จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ หกร้อยแปดสิบ หารด้วย สิบสอง อ่ะ ข้อนี้ง่ายๆเลย ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ จะได้ว่าข้อนี้ไม่น่าจะลงตัวนะคะอ่ะเอาสองตัดก่อนก็ได้ สอง หก สิบสอง สอง สาม สอง สี่ จะได้ x มากกว่า สามร้อยสี่สิบ หารด้วยหกนะคะอ่ะคุณครูเขียนเลขสามไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ลบเขียนใหม่แล้วกัน สามร้อยสี่สิบ หารด้วยหก อ่ะข้อนี้หารไม่ลงตัวใช่ไหมคะเราตั้งหารอย่างนี้ก็ได้จะได้เห็นภาพชัดเจนเราก็จะได้ว่า หก ห้า สามสิบ ลบเหลือสี่ หกอะไรได้สี่สิบ หก หก สามสิบหก ลบเหลือสี่อ่ามันจะซ้ำที่เลขอะไรคะเลขหกแสดงว่า x ที่เราหาได้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบหกจุดหกหกหก ผลนั่นเองนะคะถ้าเขียนคำตอบเป็นเส้นจำนวนนะคะ นักเรียนตรงนี้จะเราจะเห็นว่า มันจะมีห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ถูกไหมคะทีนี้เขาบอกว่าต้องมากกว่า ห้าสิบหกจุดหกหก ไอ้ ห้าสิบหกจุดหก ซ้ำเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ อ่าต้องมากกว่าไปทางนี้ปึ๊บไปทางขวานะคะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่หลุดที่สุดที่เราจะหาเราจะ ขายแอปเปิลเนี่ยที่มั่นหมายจะต้องขายได้เราจะไม่ตอบ ห้าสิบหกจุดหกหก ผลเพราะจำนวนแอปเปิลแอปเปิลเนี่ยมันต้องเป็นเต็มถูกไหมคะเป็นเต็มผลมันจะเป็นอ่าเป็นครึ่งห้า ห้าสิบหกกับอีกครึ่งผลอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครมาซื้อครึ่งผลถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะต้องตอบก็คืออย่างน้อยที่สุดก็คือห้าสิบเจ็ดผลนะคะข้อนี้จะตอบว่าเพราะฉะนั้นม่านไหม ต้องขาย แอปเปิล อย่างน้อย ห้าสิบเจ็ดผล จึงจะได้ กำไรกี่บาทคะ กำไรสองร้อยบาทตามที่โจทย์กำหนดนะคะ